ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอน้อมนำท่านผู้ฟังมารับฟังกันในหัวข้อ หนักถึงขีดสุด เมื่อพระอรหันต์ในบ้าน คือเจ้ากรรมนายเวร เคยเห็นหลายๆคน เป็นพ่อหรือแม่ก็แค่ในนาม ให้กำเนิดก็เท่านั้น แต่ไม่ได้ให้การเลี้ยงดู หรืออบรมสั่งสอนเลย นี่ถือเป็นกรรมเก่าของลูกๆคนนั้นสินะ ทำได้ก็คือ ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ทำบุญให้พ่อกับแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ เอ่ยชื่อเวลากรวดน้ำ คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกทำได้ครับ จะเพิ่มเวรเพิ่มกรรมครับ แต่ควรที่จะลดกรรมด้วยการทำบุญ และทำหน้าที่เราให้ดีในฐานะลูก แต่ต้องไม่ทำจนเราเอง ก็ยืนไม่ได้ ไปต่อไม่ได้ เพราะติดกับแค่คำว่าพ่อกับแม่ เราคงเคยเห็นเพื่อนบางคน ทำงานใช้หนี้ให้พ่อแม่ เพราะเล่นพนัน เอาที่ดินไปขาย ทำงานเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ พอจะหมดก็สร้างหนี้มาอีก จนตอนหลังเพื่อนปล่อยวาง ไม่ใช้หนี้ให้พ่อแม่เลย และรู้จักที่จะทำชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น ทำให้ตัวเองมีความสุขขึ้น ส่วนพ่อแม่ก็ดูแลท่านยามเจ็บไข้ และมีที่พักอาศัยก็พอ นี่คืออีกหนึ่งแง่มุมของความคิดผู้เป็นลูกบางคนครับ และเรื่องที่ละเอียดอ่อนภายในครอบครัวแบบนี้ หากเกิดขึ้นกับใคร ก็นับว่าหนักมาก คงจะหนักทั้งกาย หนักทั้งใจ หาทางออกค่อนข้างยาก เหมือนกับหญิงสาวผู้น่าสงสารคนหนึ่ง ที่จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟัง ที่ต้องทนทุกข์ทรมานมาตั้งแต่เด็ก ตอนดิฉันอายุได้สี่เดือน พ่อก็ต้องโทษจำคุก ตั้งแต่วันที่พ่อติดคุก จนตอนนี้ อายุ ยี่สิบแปด ปีแล้ว ก็ไม่เคยได้เจอหน้าแม่อีกเลย ตั้งแต่ดิฉันเกิดมา พ่อไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดูดิฉันเลย ตั้งแต่เล็กจนโต คนที่เฝ้าดูแลและเลี้ยงดิฉันมา ก็คือคุณอา ท่านก็ได้เลี้ยงตามมีตามเกิด อดมื้อกินมื้อ จนเติบโตเป็นดิฉันในทุกวันนี้ ส่วนพ่อเอง ตอนนั้นทำงานที่ต่างจังหวัด แต่ก็โทรมาขอตังค์ทางบ้านตลอด ไม่เคยส่งเสียเงินให้ทางบ้าน แม้แต่ครั้งเดียว เข้าบ่อนเล่นการพนันทุกชนิด ทั้งไพ่ ไฮโล ไก่ชน และอื่นๆสารพัด ซ้ำยังติดผู้หญิง ตั้งแต่จำความได้ ดิฉันไม่เคยได้รับความรักจากพ่อ ไม่เคยได้รับการปฏิบัติจากพ่อ เช่นดิฉันเป็นลูก พ่อไม่เคยหยิบยื่นความรู้สึก และสิ่งของใดๆให้ดิฉันเลย ดิฉันเองก็มีเพื่อนที่พ่อไม่เคยส่งเสีย แต่พ่อของเขาก็ไม่เคยมารบกวนเป็นภาระให้ลูกต้องลำบากใจ อย่างเช่นพ่อของดิฉัน ตั้งแต่เล็กจนโต อาไม่เคยขอข้าวเลี้ยงดูจากพ่อเลย ไม่ว่าจะลำบากขนาดไหน อาก็ไม่เคยเอ่ยปากขอ แต่กลายเป็นพ่อเอง ที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอทุกบาท ถ้าไม่ให้ก็อารมณ์เสียใส่ เวลาผ่านไปหลายปี พ่อก็ยังคงมีพฤติกรรมแบบเดิม จนตอนดิฉันเป็นวัยรุ่น พ่อไม่ได้ทำงานที่ต่างจังหวัดแล้ว เพราะโดนไล่ออก พ่อจะกินเหล้าเมาตลอดเวลา เวลาพ่อเมามาก ก็จะเอะอะโวยวาย ทำลายข้าวของให้ได้รับความเสียหาย ด้วยความที่โมโห ดิฉันจึงมีปากเสียงกับพ่อ พ่อก็ถึงกับลงไม้ลงมือ ตบตีและทำร้ายร่างกายดิฉัน จนถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาลไปหลายวัน ดิฉันจำมาจนถึงทุกวันนี้ ดิฉันไม่รู้ว่าดิฉันทำเวรกรรมอะไรไว้ นอกจากพ่อจะไม่ได้ให้ความรักและเลี้ยงดูดิฉัน อย่างเช่นที่พ่อคนอื่นทำ ยังเกลียดและหมายเอาชีวิตดิฉันให้ตายคามือ เหมือนดิฉันไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆ ดิฉันคิดเสมอว่าถ้าหากดิฉันเรียนจบ มีงานทำ ดิฉันจะไม่มีวันกลับมาบ้าน ให้พ่อเห็นหน้าอีกเลย จะพาคุณอาไปอยู่ที่อื่น ที่พ่อตามหาไม่เจอ เพราะพ่อบอกกับดิฉัน ว่าดิฉันไม่น่าเรียนหนังสือให้เสียเงิน ให้เปลืองเวลา น่าจะขายตัว เป็นเด็กเสีย จะได้มีเงินเยอะๆ มาเลี้ยงดูตอบแทนคุณพ่อ ที่เป็นคนให้ชีวิตและเลี้ยงดูมาจนโต ทั้งที่พ่อไม่เคยเหลียวแลดิฉันเลย ถ้าดิฉันโต้ตอบหรือเถียง พ่อก็จะตบตีดิฉัน เท่านั้นยังไม่พอ พออาห้ามไม่พ่อทำอย่างนั้น พ่อก็จะตบตีและทำร้ายร่างกายอาแบบไม่ยั้งมือเช่นกัน ต่อมาพ่อมีภรรยาใหม่ ภรรยาของพ่อเป็นเด็กวัยรุ่น ไม่ยอมทำงานอะไรเลย พ่อจึงขายสมบัติทุกอย่างที่มี เพื่อนำเงินมาใช้จ่ายกับภรรยาใหม่ ยกเว้นบ้านที่พวกเราอยู่เท่านั้นเอง เพราะบ้านหลังนี้เป็นชื่อของอา พ่อจึงไม่สามารถขายได้ ตอนนี้ดิฉันเรียนจบ และมีงานทำแล้ว เงินเดือนสามหมื่นกว่าบาท หากไม่มีพ่อ ภรรยาใหม่ของพ่อ และลูกของพ่อ ดิฉันคงสามารถใช้ดูแลเลี้ยงดูอา ให้สุขสบายตามอัตภาพได้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ที่ดิฉันเคยคิดไว้ ว่าจะหนีไปให้ไกล ก็เป็นเพียงแค่ความคิด เพราะตอนนี้ ดิฉันต้องกลายมาเป็นเสาหลักของครอบครัว ที่ต้องดูแลทุกคนไปโดยปริยาย เป็นคนที่พ่อขออะไรก็ต้องได้ ถ้าไม่ได้ พ่อก็จะตบตีทำร้ายร่างกายดิฉัน แบบไม่สนใจ ว่าดิฉันจะเจ็บปวดร่างกายและจิตใจมากแค่ไหน เวลาที่พ่ออารมณ์ดี พ่อบอกตลอดว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่ดิฉันคิดว่าชาติที่แล้ว ดิฉันคงทำเวรทำกรรมอะไร ที่หนักหนาสาหัสกับพ่อไว้ ดิฉันจึงต้องมารับภาระ ที่ดิฉันไม่ได้เป็นคนก่อ ทั้งเลี้ยงภรรยาของพ่อ และเลี้ยงลูกของพ่อ พ่อคงเป็นเจ้ากรรมนายเวร ที่ดิฉันต้องชดใช้หนี้ให้หมดในชาตินี้ ตอนนี้ดิฉันทำอะไรไม่ได้ นอกจากทำใจกับสิ่งที่ต้องพบเจอ เพียงแค่สวดมนต์ตั้งจิตอธิษฐาน ส่งต่อบุญกุศลที่ดิฉันทำให้ไปถึงเจ้ากรรมนายเวร พร้อมกับก้มหน้ารับกรรม และหวังว่าสักวัน เรื่องราวที่เลวร้ายพวกนี้จะผ่านไป วันใดที่หมดเวรหมดกรรมต่อกัน พ่อคงกลับตัวกลับใจจากเจ้ากรรมนายเวรมาเป็นพ่อคนดีของดิฉัน ท่านผู้ฟังครับ จากเรื่องราวอันน่าแสนเศร้าของหญิงสาวผู้นี้ทำให้ตระหนักทราบว่า บางครั้งเจ้ากรรมนายเวรอันดับหนึ่ง มักจะมาในรูปบุคคลที่เรารักมากที่สุด ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่าเมื่อเราเจอกับเจ้ากรรมนายเวรไม่ว่าจะในรูปแบบใด เราควรอุทิศบุญของเราให้เขา ช่วยให้เขาพ้นทุกข์ พบความเจริญ และอุทิศบุญ ครูบาอาจารย์เรียกว่า การเชื่อมบุญ คือการตั้งจิตยกบุญที่เราทำแล้วให้แก่ผู้อื่น ซึ่งทำได้แบบทางที่เจาะจงและไม่เจาะจง ไม่ว่าจะเป็นท่านใด เพื่อปรารถนาให้ท่านเหล่านั้น ได้มีความสุขจากบุญ โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นดวงจิตดวงวิญญาณนั้น บุญเป็นสิ่งที่เขาปรารถนาอยากได้ที่สุด ช่วยให้เขาพ้นทุกข์ และปรับภพภูมิให้สูงขึ้นได้ เพราะเขาไม่มีร่างกาย สร้างบุญกุศลเองไม่ได้สำหรับเจ้ากรรมนายเวรที่มีชีวิตนั้น ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ เป็นลูก เป็นพี่น้องญาติสนิท มิตรสหาย เป็นเจ้านาย ลูกน้อง ลูกค้า เป็นหุ้นส่วน เป็นเพื่อนบ้าน แม้แต่สัตว์เลี้ยงเอง ก็ล้วนแต่เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ผูกพันกันมา ตามกันมาเกิด เพื่อใช้กรรมซึ่งกันและกัน ที่มีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี ถ้ากรรมดีมีมาก ความสัมพันธ์ก็ดีมีความสุข แต่ถ้ากรรมไม่ดีมากกว่า เจอกันทีไร ก็มีแต่เรื่องที่เป็นทุกข์ทั้งนั้น ทั้งทุกข์กาย ทุกข์ใจ บุญกุศลที่เราอุทิศให้นี้ ก็จะช่วยให้ผู้ที่มีความเกี่ยวพันกับเรา ไม่ว่าใคร จะได้มีบุญบารมีมากขึ้น จนเกิดปัญญาที่ถูกทำ และมีเมตตา นำมาถึงการให้อภัย รวมถึงให้อโหสิกรรมต่อเราได้ เพราะเขาได้รับสิ่งที่ดี คือบุญเป็นสิ่งตอบแทนอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นนะครับ เพื่อเป็นการมีชีวิตที่ดี สมบูรณ์ เพื่อให้กรรมระงับด้วยการอโหสิกรรม เมื่อเราสร้างบุญกุศล ไม่ว่าเรื่องใด เราควรจะทำการอธิษฐาน และอุทิศบุญทุกครั้ง และส่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวร การส่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนั้น หากเราไม่แน่ใจ ว่าจิตของตนเองมีกำลังกล้าแข็งพอ ก็มีอุปกรณ์เสริมในการส่งบุญไปให้ ซึ่งไม่ใช่ของหายากอะไรเลยนะครับ นั่นคือการใช้น้ำในการช่วยอุทิศบุญ การหลั่งน้ำหรือกรวดน้ำมีความหมายว่า ผลบุญที่เราส่งไป ให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรนี้ จะได้ไหลติดต่อกันแบบไม่ขาดสาย ผู้รับก็จะรับบุญได้อย่างไม่ขาดระยะ เป็นไปด้วยความราบรื่น เปรียบเหมือนกระแสน้ำที่ไหลลงสู่มหาสมุทรที่ไม่มีวันขาดสาย ทีนี้ผลบุญก็จะส่งไปถึงเหล่าเจ้ากรรมนายเวรได้เต็มๆ ไม่มีการขาดห่วง การกรวดน้ำที่ต้องใช้น้ำกรวด เพราะถือกันตามประเพณีนิยมที่ได้ปฏิบัติสืบๆกันมา เวลาที่เราทำบุญ สร้างบุญแล้ว พระภิกษุ ท่านก็จะโมทนาบุญ วยถา วริวหา ปุรา ปริปุเรนติ สาครัง อย่างไรก็ตาม การแก้ไขในเรื่องกรรม การเปลี่ยนกรรมนี้ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า เราต้องทำแบบสม่ำเสมอ มากพอ นานพอ เพื่อที่จะแก้ไขได้ลุล่วง เพราะเราทุกคนนี้ ไม่ได้มีเจ้ากรรมนายเวรเพียงคนเดียว ท่านเดียว หรือได้สร้างวิบากกรรมที่ไม่ดีมาแค่กรรมเดียว เพราะกว่าจะเกิดมาเป็นคนในชาตินี้ เราต้องเคยเกิดมาแล้ว หลายร้อยชาติ แสนชาติ ในภพภูมิต่างๆ ซึ่งคงสร้างทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีเอาไว้ จึงมีเจ้ากรรมนายเวรในแต่ละชาติมากมายมหาศาล ในบางเรื่องที่เราพบกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ เมื่อเราแก้ไขแล้วไปครั้งหนึ่ง เจ้ากรรมนายเวรรายนั้น เขาพอใจก็จากไป แต่ก็มีเจ้ากรรมนายเวรเจ้าอื่น ที่รอคิวอยู่ ก็เข้ามาอีก จึงต้องทำอยู่ตลอดเวลาเพื่อความไม่ประมาทในชีวิต เพราะถึงแม้ว่ากรรมบางเรื่อง จะยุติไม่ส่งผลแล้ว บุญที่เราเพียรทำไม่หยุดยั้ง นี่แหละ จะเป็นกำลังสำคัญที่จะส่งผลแห่งอานิสงส์แห่งการเชื่อมบุญนั้น จะส่งผลดีต่อทั้งทางโลกปัจจุบัน และผู้ที่อยู่ในภพภูมิอื่น ซึ่งอานิสงส์ที่จะได้รับมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ทำให้เจ้ากรรมนายเวรได้รับทราบ และโมทนาบุญที่เราได้อุทิศไปให้ เมื่อท่านมีบุญบารมีเพิ่มขึ้น จากการที่เราอุทิศบุญไปให้ ท่านก็จะช่วยเสริมให้เราได้เกิดสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาได้ดียิ่งขึ้น หรืออย่างน้อยที่สุด ท่านก็จะไม่ขัดขวาง หรือดลบันดาลให้เกิดอุปสรรค สอง เป็นการชดใช้หนี้เวร หนี้กรรม ว่ากันว่าเศษเวรเศษกรรม และขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร ทำให้วิบากกรรมไม่ดีทั้งหลาย ที่มีอยู่นั้นลดลง หรือหมดสิ้นไป ถ้าเจ้ากรรมนายเวรได้มาโมทนาบุญ และให้อโหสิกรรมแก่เรา สาม กิจการงานต่างๆ ได้รับความสะดวกมากขึ้น มีความไหลลื่น ปราศจากอุปสรรค หรืออุปสรรคปัญหาที่มีอยู่ ก็จะลดลงกว่าเดิมมาก สี่ ครอบครัวมีความสุข เป็นครอบครัวที่มีศีลธรรม ลูกหลานจะอยู่ในโอวาท เชื่อฟังพ่อแม่และผู้ใหญ่ สามีภรรยาไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่มีเหตุใดๆที่จะทำให้แตกแยกกันได้ง่ายๆ ห้า ช่วยให้จิตใจอ่อนโยน มีเมตตาและความปรารถนาดีต่อคนรอบข้าง คนทั่วไป และสรรพสัตว์ทั้งปวง หก การเดินทางก็จะมีความปลอดภัย เพราะเป็นที่รักของทั้งเทพเทวดา มนุษย์ด้วยกัน และอมนุษย์ เช่นพวกเปรต ภูตผีปีศาจ รวมไปจนถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย และเจ็ด สามารถที่จะปฏิบัติธรรมให้เจริญก้าวหน้า ธรรมปัญญาเกิดขึ้นได้ง่าย เพราะมีฐานบุญด้วยทาน ศีล และการภาวนาพื้นฐาน หนุนนำให้ไปสู่จุดสิ้นสุด คือวัฏฏะสงสาร และหมดเวรกรรมที่แท้จริง คือพระนิพพาน ช่วยหนุนให้เราพบกับความเจริญ ความมั่งคั่ง ไม่มีตก และเป็นเสบียงบุญติดตัวเราไปทุกภพชาติ ท่านผู้ฟังครับ ตามความเชื่อของศาสนา ทุกคนที่เกิดมาในสังคม ในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ญาติพี่น้อง ก็ล้วนเคยมีความผูกพันกันมาก่อนทั้งสิ้น ต่อให้เกิดมาเป็นคู่บุญก็ดี หรือเจ้ากรรมนายเวรก็ดี ไม่ถือว่าสำคัญเท่ากับปัจจุบันที่เป็นอยู่ ณ ตอนนี้ เพราะเมื่อได้มาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันในชาตินี้แล้ว ก็สามารถทำบุญร่วมกันได้ และอโหสิกรรมให้แก่กันได้ในภายหลัง และสามารถทำให้ครอบครัวมีความสุขต่อกัน ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ เพื่อเป็นบุญกุศลที่ดี ในภายภาคหน้าต่อไป อาจจะได้มาอยู่ร่วมกันอีกชาติต่อไป ในทางที่ดีต่อไป เพราะถือว่าการที่จะได้เกิดมาพบเจอกัน และได้อยู่ร่วมกัน ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ